สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิพามาส่องรุ่งนภา ชาแนลเด้อจ้ะมื้อนี้สาวรุ่งนภาก็สิมากับบ่าวมอด
เห็นบ่ล่ะไฟ
กับบ่าวเอ็ม สวัสดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีแล้ว สวัสดีแล้วครับ
มื้อนี้อากาศก็สิร้อนๆแน่เนาะพี่น้องมื้อนี้
ฮ้อนครับฮ้อนเบิดมื้อเลยมื้อนี้
รุ่งนภาก็สิพามาเบิ่งอันคอกเป็ดเนาะจ้ะเบิ่งบรรยากาศ
กระท่อม บรรยากาศรอบๆคอกเป็ด
กระท่อมก็เพิ่งได้เฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยร้อนคักมื้อนี้ รุ่งนภาก็สิพามาอันเลี้ยงเป็ดไข่เนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนี่ย มาบอก
เบิ่ง ไปพาเบิ่งอีกหน่อยนะครับ พาชมบรรยากาศรอบๆคอกเป็ดงามงาม เป็นเฮ็ดเป็นทุ่งนาโมเดลแล้ว
คือบ่ล่ะพี่น้อง ลองเบิ่ง
รีสอร์ทโมเดล รีสอร์ทโมเดล
กระท่อมก็แต่สร้าง
ตากไปเรื่อยเนาะ
เดี๋ยวมีต่อกระท่อมเดี๋ยวมีต่อ
เดี๋ยวมีต่อซีซั่น2
ทุ่งนาสาวรุ่งนภาเด้อจ้ะ สิพาไปเบิ่งมื้อนี้สาวรุ่งนภาก็มาเลี้ยงเป็ดเนาะจ้ะ อยู่หน้าสาวรุ่งนภาเอง ไปเบิ่งบรรยากาศกันพี่น้อง ว่างามบ่
ครับสวัสดีครับมื้อนี้ผมกับบ่าวมอดนะครับเป็นมือกลองสาวรุ่งนภา ฝากติดตามช่องรุ่งนภา ชาแนล เบิ่งบรรยากาศคอกเป็ดเพิ่นเป็นตะยูตะยูพี่น้อง นะครับเต็นท์สองหลังไว้ถ้านอนเฝ้าเป็ด มีหอดหมองนั่งกินข้าว เตียงนั่งเล่นกระท่อมท่อมใจพี่น้อง ไปครับ ชมบรรยากาศ เป็นไดเนาะสาวรุ่งนภาเลี้ยงเป็ดเป็นไดคือบ่
มาเขาไปเบิ่งคอกเป็ดนำกันพี่น้อง ก่อนสิเบิ่งเป็ดกับเบิ่งบรรยากาศก่อนเด้อจ้าพี่น้องเห็นบ่สาวรุ่งนภากับบ่าวมอดบ่าวเอ็มพากันเฮ็ดไว้ คืนนี้สาวรุ่งนภากับบ่าวบอดก็สิได้มาเฝ้าเป็ดอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดบ้องนอนไว้อันนี้ก็คอกเป็ดพี่น้อง เมื่อคืนก็มาเด็กแล้วพี่น้องเอ้ย จนว่าหัวตีสอง ไปเบิดมือเลยพี่น้อง เบิ่งคอกเป็ดสาวรุ่งนภา ชาแนลพี่น้อง สิเลี้ยงเป็ดไข่เด้อจ้าบัดนี้ คอกเป็ดนะพี่น้อง
โอ้เป็ดหลายจักโตแล้วครับนี่
อันนี้เอามาบ่หมดดอกพี่น้องสิเอามา300 400ตัวพุ่นละอันนี้150เอามาก่อน รถมันหน่อยพี่น้องเลยเอาขึ้นมาบ่ได้
เป็ดก็มาใหม่บ่ทันหูจักอาหารปานใดครับ เทอาหารไว้ก็บ่ทันกิน ถ้าแต่อ้าปากฮ้อนแป๊บๆแป๊บๆแป๊บๆอยู่
เฮ็ดบ่งอันให้เป็ดอยู่เนาะ
โรงเรียนน้ำเป็ด
คลองหันกับอัน
สระน้ำ
เลี้ยงปลาพร้อม ลองเบิ่งเนาะจ้ะมาจากกรุงเทพ ก็สิมาลองเฮ็ดเบิ่งอยู่บ้านมันสิคือบ่พี่น้อง เลี้ยงเป็ดไข่ แต่ว่าคนก็สั่งหลายอยู่พี่น้องลางคนเขาก็อยากได้เป็ดไปลาบเนาะจ้ะ
เป็ดลาบบ่มีครับมีแต่เป็ดไข่
ผู้ใดสนใจก็100โตขึ้นก็สิส่งให้
ครับมาชมตัวเป็ด ตัวเป็ดไข่เด้อพี่น้อง เฮ็ดมีฮอดบ้านให้อยู่ บ้านได้ไปซื้อแนวใส่น้ำให้เป็ดอยู่
ไปเอาลงมาใหม่
แต่เอาลงมากับบ้านคุ้นคอกคุ้นเล้าบันไดภาษาไทยเขาก็เอิ้นเล้า เล้าเป็ด เพิ่นครับอ้าปากแมบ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 เพิ่นฮ้อนเพิ่น หัวแต่ขึ้นจากคลองมาหั่นนี่ ไล่ขึ้นจากคลอง ไล่ขึ้นจากคลองแล้วเล่นน้ำเย็นๆเพิ่นฮ้อนแดด เอาไว้แต่ในคอกอะไรก็บ่ได้ ฮ้อนแห้ง ต้องเอาลงคลองครับ เอาลงคลองน้ำแหน่อยู่ในคอกน้ำแหน่กินหัวอาหารแหน่ ปล่อยลงคลองกินปูกินหอย หอยก็หลายหลายครับ